สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีค่ะพี่นุชสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ช มสวัสดีค่ะลุงชิ น และ
รายการสยามปันสุขหัวใจพร้อมให้และแบ่งปัน
หัวใจพร้อมให้และแบ่งปันและไม่ลืมรู
และไม่ลืม รู้รักสามัคคี
้รักสามัคค
จริงจริง
ี
จริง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 
ลุงชิน เอาหัวสิงโตมาทำอะไรอ่ะ
จริงจริง จริงจริง อ้าวแล้วพี่นุชอ่ะเอาหัวซิมยิ้มมาทำอะไรครับ
ก็
Happy Chinese Day
Happy Chinese Day
ตรุษจีนตรุษจีนตรุษจีนพี่นุชตรุษจีนน่ะจะไปไหนเหรอ
ฮะ นุชก็จะไปวัดพนัญเชิง
วัดพนัญเชิง
ใช่แล้
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเฮ้ยที่เดียวกันเลยลุงชินก็จะไปวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหมือนกันเดี๋ยวเราไปด้วยกันเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
ว ใช่แล้ว จริงเหรอ ไปด้วยกันเลยเหรอ
อ่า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 
เออเออลุงชินแล้วเอาหัวสิงโตมาทำไมเนี่ย
ตรุษจีน
เออ
หัวสิงโต
ใช่
ตุ้งชีตุ้งชีไปอยุธยาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือไงไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือไปไปเร็วเร็วพี่นุชไปเร็ว
อะไรนะ หัวสิงโตกับก๋วยเตี๋ยวเรือไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือลุงชินรอกันนี่นะมานี่เลยมานี่มานี่เลย
ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน ปีใหม่ก็ผ่านมา เกินครึ่งเดือนแล้วนะ จากปีใหม่ ก็มีเทศกาลสำคัญ ที่รออยู่ข้างหน้าก็คือตรุษจีน หลังจากตรุษจีนไป ก็เป็นห่วงเวลาสำหรับคนไทยก็คือสงกรานต์ ทุกปีพวกเราก็จะมีห่วงเวลา สำคัญสำคัญในเรื่องของประเพณี ทั้งคนจีนคนไทย เราก็ เหมือนมีปีใหม่เป็นของตัวเองนะ ซึ่ง ประเทศไทยเราก็ดี ตรงที่ว่าเราอยู่ร่วมกันได้หลายชาติหลายศาสนา โดยที่ไม่มีการ กีดกันกันในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม พวกเราก็รู้จัก เรื่องของตรุษจีนกันมาตั้งแต่เกิดนะ เรารู้จักวัน คริสต์มาสมาตั้งแต่เกิด แต่ถึงเวลาไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนเป็นคริสต์มาส หรือเทศกาลของชาติอื่นศาสนาอื่น คนไทยเราก็มีความสุขไปด้วยแล้วก็ร่วม กิจกรรม กับแต่ละชาติแต่ละประเพณีกันโดยที่ไม่ ติดขัดไม่เคอะเขิน กลมกลืนกันมาโดยตลอด สิ่งหนึ่งที่พวกเราเห็นกันมาแต่เกิดก็คือการเชิดสิงโตญาติโยม เชิดสิงโตเราจะนึกถึงที่ไหน คือที่แรกที่หลวงพ่อ นึกออกแล้วก็ ประทับใจมากก็คือที่นครสวรรค์ มีประโยคอยู่ประโยคหนึ่งที่ได้ยินมา นมนานตั้งแต่เราเป็นเด็กก็คือ คำว่าสิงโตปากน้ำโพเนี่ย คำว่าสิงโตปากน้ำโพเนี่ย ถ้าหากว่าเราได้ดูได้ชมได้ ไปมีส่วนร่วมนะ ในประเพณีของเขาแล้วมันก็รู้สึกถึงความ ยิ่งใหญ่ที่ภาคภูมิใจ การที่ คนจำนวนมากมายนะ จะมาร่วมกัน เชิดสิงโต ให้สิงโตเคลื่อนไหวไป อย่างถูกต้องตามทิศทางที่กำหนดอย่างสวยงาม เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ยิ่งถ้าเป็นการแข่งขันกัน เราคงไม่ลืมนะภาพของการปีนเสาขึ้นไป สูงๆนะ เพื่อที่จะแย่งชิงธงกัน อันนี้เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆก็น่าตื่นเต้น แต่ที่สำคัญมากก็คือเรื่องของความภาคภูมิใจญาติโยม ทุกเชื้อชาติศาสนานะเราก็จะมีประเพณีเป็นของตัวเอง ประเพณีวัฒนธรรมคือความเจริญงอกงามของมนุษย์ คือพัฒนาการของชีวิตของ พวกเรา แต่ บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเลือนลางจางหายไปญาติโยม จนกระทั่งที่สุดก็ กลายเป็นสาบสูญไป บางสิ่งบางอย่างที่หลวงพ่อมองด้วยความเป็นห่วง ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยเราก็จะมีเรื่องโขน มีเรื่องโขน ยุคก่อนสมัยก่อนสมัยเก่าเนี่ยพวกเรา เรื่องโขนเรื่องร้องรำทำเพลงเนี่ยพวกเราก็ เเจริญรุ่งเรืองมากนะ แต่ในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่างานทางด้านศิลปวัฒนธรรม ทางด้านโขนก็อาจจะหาดูได้ยากขึ้น แต่เราพูดถึงคุณค่าเนี่ย คือถ้าเราได้ดูเมื่อไหร่เราก็จะรู้สึก ภูมิใจภูมิใจใน ประเพณีวัฒนธรรมของเรา แต่ว่าการที่เราจะสืบสานเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้นั้นก็ ก็จำเป็นที่ต้องมีคนที่มีใจรัก จำเป็นที่ต้องมี คนสนับสนุนส่งเสริมหรือสำคัญมากก็คือจะต้องมี พื้นที่ให้มีการ แสดงกิจกรรมเหล่านี้อย่างต่อเนื่องญาติโยม
ท่านผู้ชมคะแล้วเราก็มาถึงวัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะ พระอารามหลวงชั้นโทนะคะ
อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใช่แล้วค่ะ
ใกล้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 
ใช่แล้ว นิดเดียวเองก็มาถึงแล้ว
พี่รุธทราบไหมครับว่า ภายในวัดเนี่ย สิ่งที่สำคัญสำคัญที่หลายๆท่านเนี่ยมากันเพื่อจะกราบไหว้บูชาเนี่ยคืออะไร
หลวงพ่อโตไงคะพี่ลุงชิน
ถูกต้องถูกต้องครับ วัดพนัญเชิงเนี่ยนะครับนอกจากจะมีพระศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าหลวงพ่อโตหลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ยังมีนะครับเราต้องเรียกว่าวิหารเซียนนะซึ่งมี ต้องเรียกว่าสิ่งเคารพ ที่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยมากราบหลวงพ่อโตแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะต้องไปกราบตรงนั้น
โอ้
และวันนี้นะครับ
ค่ะ
ลุงชินจะพาพี่รุธไปกราบนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำเดี๋ยวเราสองคนพาท่านผู้ชมไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลุงชินได้กล่าวถึงเลยครับ สำหรับวันนี้ที่วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลุงชินและพี่นุชก็จะพาท่านผู้ชมไปไหว้พระไหว้เจ้ากันล่ะครับ ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าการบันทึกภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นภาพการถ่ายมาเนี่ย เป็นการถ่ายก่อนวันตรุษจีนไม่กี่วันนะครับไม่ใช่เป็นภาพของวันนี้นะที่ออกอากาศอยู่ในขณะนี้นะ เราใช้ธูปเทียนและดอกไม้เป็นเครื่องถวายสักการะครับ บางคนก็เตรียมมาเองครับบางคนก็ใช้ธูปเทียนและดอกไม้ที่ทางวัดจัดให้ ดีทุกแบบถูกต้องทุกกรณีไม่ต้องสงสัยล่ะครับ
ในห่วงเวลาวันตรุษจีน ซึ่งเป็นเวลา พิเศษสำหรับชีวิตของพวกเรา ในประเทศไทยเราไม่ว่าเราจะเป็นคน จีนหรือคนไทย คนพม่าคนลาวหรือคนกัมพูชาก็ตาม ความจริงแล้ว ตรุษจีนเป็นประเพณีของคนจีนแต่คนจีนนั้น ก็เผื่อแผ่บุญกุศลให้กับคนทุกชาติ หลวงพ่อเองไม่ใช่คนจีน ทางคุณพ่อเป็นคนมอญ แต่ทุกปีตรุษจีนก็จะรับ บุญรับกุศลรับความเมตตาจากคนจีนตลอดชีวิตนะ ตอนเด็กๆก็ได้อาศัยเพื่อนที่เป็นลูกของคนจีน ได้แบ่งปัน ขนมและก็รู้จัก ซองสีแดงที่เราเรียกกันว่าอั่งเปามาตั้งแต่เด็กๆเมื่อถึงตรุษจีนก็จะรู้สึกมีความสุขทุกครั้ง คนจีน สิ่งที่หลวงพ่อเห็นเป็น คุณธรรมสำคัญอย่างน้อย สองสาม ประการ อันแรกคือขยันคนจีนเป็นคนที่ขยัน แต่ที่เป็นคุณธรรม เด่นชัดเจนก็คือเรื่องความกตัญญูรู้คุณ คนจีนนั้นถือเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญการดูแล บิดามารดา ด้วยความกตัญญูรู้คุณคนจีนก็ถือว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ ก็จะดูแลปฏิบัติพ่อแม่ ของตัวเองเป็นอย่างดี แต่ตรุษจีนเนี่ยก็เป็นห่วงเวลาที่คนจีนก็ถือโอกาสทำบุญ สร้างบุญนะสร้างบุญ เพื่อให้ ชีวิต ดีขึ้น เวลาและโอกาสที่กำลังจะ เข้ามานะเมื่อเราต้อนรับด้วยบุญด้วยกุศลด้วยสิ่งดีงาม ก็จะทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรือง แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยคนจีนก็จะออกทำบุญกัน ไหว้พระ แต่หลายคนก็มาที่วัดพระน้ำพุมาขอพรหลวงพ่อ ส่วนคนที่ไม่ได้มาหลวงพ่อก็ขอฝากพรมาไว้ตรงนี้นะ สิ่งที่หลวงพ่อปรารถนา ต่อญาติโยมอยากให้ญาติโยมมีก็คือสุขภาพที่แข็งแรง เมื่อมีสุขภาพที่แข็งแรง อย่างที่สองที่เราควรจะมีก็คือมีกำลังใจ ที่แข็งแกร่งเข้มแข็ง ถ้าเรามีสองอย่างนี้เนี่ย ก็จะกลายเป็น เครื่องมือเป็นพลังสำคัญนะที่จะ นำพาชีวิตของเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จดังใจที่ปรารถนา แต่บุญกุศลที่เราได้ เอื้อเฟื้อแบ่งปันให้ทานคนอื่นด้วยเมตตานั้น ก็ย่อมจะนำเอา ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน รวมทั้งความ ร่ำรวย นะมาสู่ชีวิตของเรา หลวงพ่อก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องการแบบนี้ และหลวงพ่อก็ปรารถนาที่จะให้ทุกคนมีสุขภาพใหม่ที่แข็งแรง มีจิตใจที่แข็งแกร่ง และที่ สำคัญก็คือขอให้พวกเรามีความเจริญรุ่งเรืองในการ ประกอบสัมมาชีพทำมาหากิน แต่ถ้าพูดคำสั้นๆให้กับทุกคนก็คือ ขอให้แข็งแรงและร่ำรวยขอเจริญพร
ไหว้พระ แล้วก็พาท่านผู้ชมมาด้านข้างวัดล่ะครับริมแม่น้ำกันดีกว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยบางคนนะครับเรียกศาลเจ้าแต่ลุงชินนะครับขอเรียกเองตามความเคารพว่าวิหารเซียน สิ่งแรกที่จะพามาไหว้นั่นก็คือเทพเจ้าไฉสิงเอียะ โดยคำว่า ไฉหรือไฉ มีความหมายว่าทรัพย์สิน สิงเอี้ยะหรือสินเอี้ยะหมายถึงเทพเจ้า โดยเทพที่ได้รับการนับถือว่าเป็นไฉสิงเอี้ยะมีด้วยกันหลายองค์แต่องค์ที่ได้รับการบูชามากที่สุดก็คือ ฝ่านหลีกับปี่กั้น ซึ่งเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์โดยถือว่าเป็นไฉสิงเอี้ยะฝ่ายบุญขณะที่เจ้ากงหมิงและกวนอูนั้นถือเป็นไฉสิงเอี้ยะฝ่ายบู เชื่อว่าไฉสิงเอี้ยะจะเสด็จมายังโลกมนุษย์เพียงปีละหนึ่งครั้ง คือในวันตรุษจีน การบูชาจะให้คุณทางด้านเงินทองและโชคลาภ บางคนถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเลยทีเดียวล่ะครับซึ่งสำหรับชาวจีน ถือว่าเป็นเทพเจ้าที่มีสำคัญมากที่สุด เนื่องจากเป็นเทพเจ้าที่ได้รับการกราบไหว้เป็นองค์แรกเลยทีเดียวล่ะครับในวันตรุษจีน พี่นุชครับ ด้านหลังของลุงชินเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าเทพเจ้าอะไรครับ
เรียกว่าเทพเจ้ากวนอูหรือพ่อกวนอูนะคะ เป็นเทพเจ้าที่ได้รับการยกย่องจากชาวจีน ว่าเป็นเทพเจ้าที่ท่านมีความซื่อสัตย์และมีคุณธรรมสูงส่งอย่างยิ่งเลยไม่เฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนเท่านั้นนะคะ ทั่วโลกก็ขนานนามและก็ให้รับการยกย่องว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์อย่างยิ่งเลยค่ะ
เทพเจ้ากวนอูถือเป็นไฉสิงเอี้ยฝ่ายบู๊ เทพเจ้ากวนอูเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติของการเป็นผู้นำที่มีจริยธรรมในด้านความซื่อสัตย์น่าเชื่อถือและความกล้าหาญ ตามความเชื่อดั้งเดิม กวนอูถูกบรรยายลักษณะว่าเป็นนักรบใบหน้าแดงที่มีเคราดกยาวมีอาวุธประจำกายคือง้าวรูปจันเสี้ยว การบูชาเทพเจ้ากวนอูในเทศกาลตรุษจีน ตามความเชื่อของลุงชินคนเดียวนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อของลุงชินนะเวลาเราไหว้เทพเจ้ากวนอูอย่าไปอธิษฐานขอทรัพย์ครับแต่ให้เอาอธิษฐานขอเครดิต หรือความน่าเชื่อถือเพราะเทพเจ้ากวนอูท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความน่าเชื่อถือ ใครเห็นเราก็จะได้เชื่อถือเรายังไงล่ะครับนี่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 เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของลุงชินคนเดียวนะครับแต่ใครจะลอกเลียนแบบก็เอาเลย ท่านผู้ชมที่เคารพครับการที่เราได้มากราบหรือมาคารวะ แม้กระทั่งว่า จะจุดธูปเพื่อบูชาจุดเทียนผู้บูชาหรือไม่นั้น นั่นไม่ใช่ประการสำคัญหรอกครับประการสำคัญก็คือการที่จิตใจของเราเนี่ยนะครับมีความเคารพนะครับต่อเทพเจ้ากวนอูหรือเจ้าพ่อกวนอูเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เกิดขึ้นได้เสมอครับเมื่อท่านมากราบ และมาแสดงความคารวะเจ้าพ่อหรือเทพเจ้ากวนอูครับ ลำดับต่อมาขอพาท่านผู้ชมมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมเป็นพระโพธิสัตว์ในตำนานคติมหายานเป็นองค์เดียวกับพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ในภาษาสันสกฤต ซึ่งมีต้นกำเนิดจากพระสูตรมหายานในประเทศอินเดียและได้ผสมผสานกับตำนานเรื่องเจ้าหญิงเมี่ยวซ่าน ของศาสนาพื้นบ้านจีนจนก่อให้เกิดเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมในภาคสตรีขึ้น ตามตำนานเคยแสดงปาฏิหาริย์เป็นปางกวนอิมพันมือ เชื่อกันว่าเจ้าแม่กวนอิมจะช่วยในเรื่องของความเป็นสิริมงคลในชีวิต เจ้าแม่กวนอิมจะช่วยปัดเป่าความทุกข์และโรคภัยไข้เจ็บให้แก่ผู้ที่เดือดร้อน ขจัดสิ่งอัปมงคลทั้งหลายและจะพบกับความสุขตลอดไป
ตุ้งแช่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 เฮ้ย
เฮ้ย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 ขอ
อะไรลุงทิศ
พี่นุชพี่นุชตัวอะไรตัวอะไร
โอ้มังกรทอง
ท่านผู้ชมครับ
มังกรทอง
พี่นุชมีมังกรทองด้วย
ใช่แล
มังกรทองขอ้งพี่นุชน่ะ
ว ทำไม
กินก๋วยเตี๋ยวเรือได้เหมือนอย่างกับสิงโตของลุงชินหรือเปล่า
ไม่ได้สิงโตมังกรกินก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ได้ลุงชิน
เฮ้ย
ฮะ
แล้วไอ้ตัวเนี้ยถามจริง
ฮะ
อ๋อ
ทำไม
สั่งซื้อมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ไม่ใช่เลยลุงชินนี่นุชซื้อมาจากที่ข้างๆศาล
ข้างๆศาลเจ้าโอ
ศาลเจ้าถูกต้องข้างๆศาลเจ้า
้ แล้วใครทำอ่ะ
ฮะคนไทยทำคนไทยทำนี่ทำแล้วก็ใช่ช่วย
คนไทยทำได้ อุ้ยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ไม่ได้สั่งซื้อมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ไม่ใช่ช่วยอุดหนุนเข้ามา
โอ้ดีจังเลยดีจังเลยดีจัง
น่ารักด้วยสวยด้วยเป็นมงคลด้
อ๋อว่าแต่ว่าพี่นุช
วยฮะ
แล้วเห็น สิงโตของลุงชินตอน เอามาเอามาด้วยอ่ะแล้วตอนนี้เห็นมันไหม
เออนั่นดีลุงชิน
ท่านผู้ชมเห็นสิงโตลุงชินไหม
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ แน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ย
ก็ลูกชิ้น
ลืมตายแล้วลืมไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวต้องรีบกลับไปเอา
เออ เป็นไงล่ะขี้ลืม
นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชมครับสำหรับรายการสยามปันสุข
อืม
ซึ่งมีสโลแกนว่าไงนะหัวใจพร้อมให้และแบ่งปันและไม่ลืมรู้รักสามัคคีเวีลาหมดหมดเวลา
พร้อมให้และแบ่งปันและไม่ลืมรู้รักสามัคค ใช่แล
พบกันให้ม่นะครับในสัปดาห์หน้าที่สถานีโทรทัศน์แห่งนี้เวลานี้นะครับแล้วเราสองคนก็จะมาพบกับท่านตรงนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ว สวัสดีค่ะ
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวจะไปเอามังกรตองกร
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออไปเลย